Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay.
ไอ้เหี้ย บ้านจีนกูไม่ได้ดูเลข
Cause my messages are timeless, so they'll put them on display.
กู เห็น
Oh yeah, I rap with a certainty.
นะ
I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously.
หนาว
And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm
มีเพื่อนไม่มีตังค์เพื่อนดีนะ
เฮียไม่มีตังอะไรสิ้นเดือนเงินเดือนเพิ่งออกคือ
ที่เพิ่งออกเหี้ยอะไรยังที่มันกำลังจะสิ้นเดือนอยู่แล้วมันหมดไปแล้วเพื่อน
มันเพิ่งออกไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่ครูเนาะ
เนาะออกไม่เหมือน ยกเว้นกู คนอื่นออกแล้วยกเว้นกู เลย ในนอกวงโอ้ฝั่งนั้นยิงนัวใช่ละเพื่อนเปิดไมค์ได้นะไม่มีใครเปิดไมค์คุยกันเลย
ก็ไม่อยากคุยกับมึง
น่าเบื่อมากไม่เป็นอะไรฮะเฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนเสียงมึงเป็นอะไรอ่ะ
เสียงกูก็ปกติดี
เอ้าไอ้เหี้ยว้าจีด
นี่ไงล่ะ
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ใช่เพื่อนเหรอวะชุดเขียวๆอ่ะกูเห็นหน้าแมปเพื่อนใส่กูนึกว่าเพื่อนใช่ไหม
ไม่ใช่ เบอร์สี่เบอร์สี่
ใช่ไหมเออกูเพื่อนกูไม่ได้ดูเลขกูเห็นชุดเขียวคือเพื่อนแหละสรุปไม่ใช่
เฮ้ยเหี้ยตกใจเสือตัวเอง
กูเห็นชุดเพื่อนนะแต่กูไม่เห็นชุดมึง
เอ๊ะ
Watch out!
บ้านนี้มี
มึงเปลี่ยนเป็นชุดอะไร
ขาว
ชุดอะไรนะ
Help!
ขาวเอ้า
ได้เลย
มาจากไหนเนี่ยลูกพี่
กำลังไปฮะหลบไว้ก่อน
Hey, what happened?
ตรงไหนไม่รู้เลยอะ
เพื่อนยิงเราไม่ใช่เหรอ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนระวังข้างหลังเข้าเข้ามามันมาตัว
กูเห็นเพื่อนค่ะ
ไม่ไม่อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้ไอ้เพชรเพชร
มาแล้วกูมากูมา กูมานะ เล่นมาเลยเดี๋ยวดูให้ เอ้ยไม่ใช่
ครับ
ชกไปเลย กูกลับไปเอาของตัวเองก่อน
ในบ้านนี้หมดเลย
กูกลับไปเอาของตัวเองก่อน บ้านหน้ามีตัว เอ้า ศพกูอยู่ไหนวะ กูหาศพตัวเองไม่เจอ
ตัวเดียวกัน
สรุปเพื่อนเข้าไปแล้ว ยังไม่ได้เข้าเลย ทุกคนยิงไปเลยเดี๋ยวเราเปิดกล่องให้
Okay.
อุ้ย เอ ดับเบิลยู ไม่มีใครเล่น เอ ดับเบิลยู เลย อืม
กูกูกู กูเอง กูเองเพื่อน
โห กูเก็บลูกกระสุนเขียวมาสามร้อย กูว่าแล้วทำไมกระเป๋าเต็ม คนก็เยอะอยู่นะเนี่ย
จริง
ทำไมเสียงเลสโซกูโคตรดัง เลสโซนมึงดังปะ
ตัง
เนี่ย กูไม่ค่อยกล้าออกไปข้างนอกเท่าไหร่ กูขอหลบอยู่ในบ้าน กูไม่ค่อยคุ้นชะตากับเลสโซนสักเท่าไหร่
โดนทุกดอก
เหมือนมันเล็งหัวกูอะ
ตีไม่ซ้ำเลยแค่น็อกเฉย
อืม ต้องมีคนบาปคูณสองไงถึงจะต้องโดนซ้ำ
<laughs> คูณสองคือโดนทั้งคู่
คนบาป
มึงจำตอนนั้นได้ไหมไอ้เหี้ยที่ขี่มอไซค์แล้วมัน
คนบาปคูณสองมาชุบไง
ไม่มึงมึงจำตอนนั้นได้ปะที่ที่พาขี่มอไซค์แล้วมันลงหัวพอดี
ทุเรศอะ จำได้ ที่ตายคาที่เลย
อย่างอย่างเหี้ยเลยตอนนั้น กูว่ากูไม่ได้ขี่ช้านะเลยลงลงมอไซค์พอดี
อืม ก็มึงมันบาปไงตอนนั้นน่ะ
กู
เออ น้ำไปไหนหมดอะหิวน้ำอะ แมวเซา แมวเซาคือแมว เซาใช่ไหม
เหมือนเจอเขาด้วยป่ะเมื่อวานแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้กดซูมเจอในเกม โดนเขายิง
เหรอ
อืม
จริงหรือเค้ก มันน็ อกนะแถวนู้นอ่ะ
Watch out!
อาจจะมีเพื่อน เอ <coughs>
วงโคตรไกล
ไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคน
โอ้โห
โอ้โหอะไร มีคูณแปดเอาไหม
จนเอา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  <laughs> อยู่ไหนวะ ในกล่องเหรอ
อยู่กับกูน่ะ กูเก็บอยู่ในเป๋าน่ะ กูกำลังดูไอ้ที่มันน็อกอยู่แม่งมันไม่โผล่มาเลย
กูยิงกูซ้ำไปแล้วกูซ้ำไปแล้ว
เอาเหรอ ไม่เห็นขึ้นฟีดเลยว่ะ
ยี่ ลิกาโต
Marked a location.
จะใช้คูณแปดแบบนี้แม่ง
เอ้า กูไม่ได้เก็บไอ้ที่ลอยมาเหรอเนี่ย โอ้เดินเหนื่อยเลยชีวิต
อืม ไปครับไปครับ เอายานะอ๋อ
ก็เหนื่อยแล้ว ไม่นี่คือใครล่ะ น็อกไหมเนี่ย เหมือนจะบอท ทำไมมันไม่ค่อยตึงวะ
ผมก็ไม่ทราบ
อยากปั่นจักรยานนะจักรยานไปไหนหมด
Watch out!
มีไอ้ดอบด้วย ทุกคนยิงไปเลยนะ ดูว่าทุกคนเก่งไปแล้ว ขับรถเล่นดีกว่า มอไซค์แม่งขับยากจัง
บินแล้ว
Watch out!
โอ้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 ใครมาสร้างกระท่อมตรงนี้เนี่ย
Watch out!
เพื่อนเพื่อนไม่เหลือให้ยิงเลยวะ อย่า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเบรกไว้อยู่ รถมันแรง โอ้ย กูก็ขับรถเล่นมึงก็มายิงกูจังเนาะ มึงก็ไปยิงนู่นดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมด
ระวัง
อ๋อ มอไซค์หาย เดี๋ยวคนเดียวเอง แงนแงนแงน
เพื่อนยิงแล้ว ยิงทั้งเลนละ
We're the best.
โอ้ย เงียบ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  โอ้ยปวดหลังว่ะ